Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, talk, talk. Yeah.
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าวงที่เคยถูกตราหน้าว่าไม่มีวิชวล ไม่มีความเป็นสตาร์พาวเวอร์และอาจเป็นเพียงโปรเจกต์ที่กำลังจะถูกลืมของค่ายยักษ์ใหญ่ กลับกลายเป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปที่ทุกสายตาในอุตสาหกรรมจับจ้องมากที่สุดในปี 2025 จากเสียงวิจารณ์สู่เสียงเชียร์กึกก้องในทุกอารีนาทั่วเอเชีย จากภาพลักษณ์ที่เคยถูกมองข้าม สู่การเป็นตัวจริงที่ทั้งวงการต้องยอมรับ BABYMONSTER วงน้องใหม่จาก YG ที่วันนี้ไม่ได้แค่ดัง แต่พวกเธอกำลังเปลี่ยนเกมของ K-POP อย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันแอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ แน่นอนว่าหากพูดถึง BABYMONSTER สิ่งแรกที่นึกถึงคงหนีไม่พ้นการแสดงสดที่แข็งแกร่งของพวกเธอทั้ง 7 คน เสียงร้องสดที่เป๊ะระดับมืออาชีพ และการ perform ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ดึงดูดสายตาทุกคู่ให้ต้องหยุดมอง จนแม้แต่สื่อต่างประเทศชื่อดังมากมาย อาทิเช่น Teen Vogue Billboard และ Allkpop ยังต้องยอมรับว่านี่แหละคือ rookie ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่ไอดอล แต่เพื่อเป็นศิลปินตัวจริง และหนึ่งในหมากเด็ดที่ YG วางได้ถูกจังหวะที่สุดเลยนะคะ คือการให้เด็กๆขึ้นเวทีด้วยไมค์ถือตั้งแต่เดบิวต์ในช่วงที่โลกกำลังตั้งคำถามว่าไอดอล K-POP ร้องสดได้จริงไหม แม้แต่ BABYMONSTER เองก็ยังไม่พ้นการถูกวิจารณ์ว่าอาจจะยังไม่พร้อมหรือแค่ลิปซิงค์เฉยๆ ช่วงโปรโมทเพลงเดบิวต์ได้เพียงไม่กี่วัน กระแสดราม่าก็ถาโถมเข้ามาเต็มๆ แต่แทนที่ YG จะออกมาปกป้องด้วยคำพูด เขากลับเลือกให้เด็กๆ ตอบกลับทุกข้อสงสัยด้วยการแสดงบนเวทีแทน เสียงร้องสดอันทรงพลังของพวกเธอกลายเป็นจุดเปลี่ยนจากคำครหาสู่การจับตามอง แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ พอร้องสดได้ดีเกินไป กลับมีคนบางกลุ่มตั้งคำถามใหม่ แน่ใจนะว่าไม่ได้ลิปซิงค์ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนความย้อนแย้งของวงการนี้ว่า ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ก็ยังมีคนไม่พร้อมจะยอมรับอยู่ดี แต่ YG ยังยืนยันแนวทางเดิม ไม่พูดเยอะ แต่ให้เวทีเป็นคำตอบ BABYMONSTER ใช้เวทีเพื่อเป็นพื้นที่พิสูจน์ว่าพวกเธอไม่ได้มีดีแค่ภาพลักษณ์ แต่ยืนหยัดได้ด้วยความสามารถอย่างแท้จริงเลยล่ะค่ะ แม้กระทั่งเพลง Sheesh ที่ตอนแรกเคยถูกมองว่าไม่หลุดจากสูตรสำเร็จของ YG แต่ด้วยเสียงร้องสดอันทรงพลังของเด็กสาวกลุ่มนี้ทำให้ทั้งผู้ชมทั่วไปและแฟนเพลงเริ่มหันกลับมามองใหม่ ทั้ง 7 คนเริ่มต้นปี 2025 ด้วยการออกเดินทางสู่การ World Tour ครั้งแรกในชื่อ Hello Monster ค่ะ ซึ่งจุดหมายที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วทั้งวงการ คือประเทศญี่ปุ่น หนึ่งในสมรภูมิดนตรีที่ยากที่สุดสำหรับศิลปิน K-POP จากต่างแดน พวกเธอเดินเข้าสู่ตลาดนี้ โดยยังไม่มีแม้แต่การเดบิวต์อย่างเป็นทางการในญี่ปุ่นเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับเกินกว่าทุกคนจะคาดคิดว่าการทัวร์ครั้งนี้จะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่แม้แต่สื่อญี่ปุ่นยังต้องตะลึง ตามตารางทัวร์คอนเสิร์ต BABYMONSTER จะต้องเดินทางไปที่คานากาวะ ไอจิ โอซาก้า คานากาวะอีกรอบ และปิดท้ายที่ฟุกุโอกะด้วยการแสดงทั้งหมด 10 รอบ ซึ่งเดิมที YG วางแผนไว้ว่าจะมีผู้ชมราว 100,000 คน แล้วทุกคนทราบไหมคะ ว่าบัตรคอนเสิร์ตถูกจองหมดเกลี้ยงทันทีที่เปิดขายรอบแรก กระแสตอบรับแรงจนเว็บไซต์ล่ม ผู้คนแห่เข้าคิวซื้อตั๋วจนต้องเพิ่มรอบ และเพิ่มจำนวนที่นั่งจำกัดการมองเห็นเพิ่มเติม ส่งผลทำให้ต้องเพิ่มรอบการแสดงขึ้น รวมทั้งสิ้นยอดผู้ชมก็พุ่งไปถึง 150,000 คนเลยทีเดียว ในขณะที่หลายวงต้องใช้เวลานานนับปีเพื่อสร้างฐานแฟนคลับมากมายขนาดนี้ แต่สำหรับ BABYMONSTER แล้ว ทั้ง 7 คนใช้เพียงแค่การแสดงสดและความเป็นตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะว่าบนเวทีทั้ง 7 คนไม่ได้ทำเพียงแค่ร้องหรือว่าเต้น แต่กำลังเล่าเรื่องราวความฝันผ่านพลังของเสียงและแววตาที่จริงใจต่อแฟนคลับชาวมอนสตี้ทุกคนนั่นเองค่ะ Hello Monster จึงไม่ใช่แค่ทัวร์ แต่มันคือประตูบานแรกที่พาโลกทั้งใบเข้ามาทำความรู้จักกับพวกเธอ และหากนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง คงไม่มีใครกล้าจินตนาการว่าจุดสูงสุดของ BABYMONSTER จะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะสิ่งที่พวกเธอกำลังทำอยู่ตอนนี้ คือการสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ของเกิร์ลกรุ๊ป K-POP โดยสองมือของทั้ง 7 คน โดยทัวร์คอนเสิร์ต Hello Monster ในญี่ปุ่นตลอดช่วงมีนาคมถึงเมษายนปี 2025 สาวๆ ก็เดินทางไปยัง 5 เมืองใหญ่ของญี่ปุ่น เพื่อทำการแสดงรวมทั้งสิ้น 12 รอบด้วยกันค่ะ เริ่มต้นที่คานากาวะตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 16 มีนาคม รวมทั้งสิ้น 3 รอบ นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทั้งพลัง ความคาดหวัง และความกังวลปะทุขึ้นพร้อมกันบนเวที แต่พวกเธอกลับเอาชนะมันได้อย่างสง่างาม เสียงกรี๊ดของแฟนๆ ในฮอลล์เป็นคำตอบว่า BABYMONSTER พร้อมแล้วสำหรับเวทีระดับโลก ต่อที่ไอจิในวันที่ 22 ถึง 23 มีนาคม เวทีที่อบอวลไปด้วยพลังงานของเหล่ามอนสตี้ ซึ่งไม่ใช่แค่การตอบรับเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการยอมรับอย่างแท้จริงว่าทั้ง 7 คนนี้คือดาวรุ่งที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถที่เปล่งประกายออกมาจากภายใน Hello Monster in Osaka ในวันที่ 3 และ 4 เมษายน กับการแสดงของ BABYMONSTER ต่างทำเอาหลายคนหลงรักเด็กแสบเปมอนกันซ้ำแล้วซ้ำอีก ตามมาด้วยที่คานากาวะในวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน การแสดงที่ถูกเนรมิตให้กลายเป็นอาณาจักรของมอนสเตอร์น้อย ทั้ง 7 สาวก็ยังคงแสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ และสิ้นสุดทัวร์ในญี่ปุ่นที่เมืองฟุกุโอกะในวันที่ 19 และ 20 เมษายน นอกจากความสนุกสนานที่ทั้งศิลปินและเหล่ามอนสตี้ได้รับแล้ว ก็ยังอบอวลไปด้วยอารมณ์ ความสุข ความภาคภูมิใจ และน้ำตาจากความผูกพันระหว่างศิลปินและแฟนคลับที่ร่วมเดินทางกันมาตลอดหลายสัปดาห์ แอดไม่แปลกใจเลยจริงๆค่ะว่าทำไมเด็กแสบทั้ง 7 ถึงได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ เพราะพวกเธอคือคำตอบของคำถามที่ว่าเกิร์ลกรุ๊ปยุคใหม่ควรเป็นแบบไหน และความสำเร็จนี้ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากวินัย ความกล้า รวมไปถึงความจริงใจที่สะสมมาตลอดเส้นทาง การันตีด้วยสถิติยอดผู้เข้าชมคอนเสิร์ตทั้งสิ้นระดับหลักแสนคน พวกเธอไม่ได้แค่เปิดประตูสู่วงการเท่านั้นนะคะ แต่กำลังเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ K-POP ซึ่ง 3 ปัจจัยหลักสำคัญที่รวมกันกลายเป็นพลังอันมหาศาล โดยเชื่อมโยง BABYMONSTER เข้ากับหัวใจของมอนสตี้ชาวญี่ปุ่นได้อย่างลึกซึ้ง 1. สะพานวัฒนธรรมจากสมาชิกชาวญี่ปุ่น การมีสมาชิกชาวญี่ปุ่นอย่างรุกะและอาสะ ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยให้ BABYMONSTER สื่อสารกับแฟนๆ ชาวญี่ปุ่นได้อย่างลื่นไหลและเป็นธรรมชาติ ทั้งสองคนมักจะทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี รวมถึงสอนสมาชิกคนอื่นได้มีโอกาสพูดญี่ปุ่น ซึ่งทำให้เหล่ามอนสตี้รู้สึกถึงความใกล้ชิด เหมือนกำลังฟังเพื่อนที่คุ้นเคยพูดกับเราอย่างเป็นกันเอง การแนะนำตัวด้วยสำเนียงท้องถิ่น หรือการพูดขอบคุณแบบเฉพาะพื้นที่ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จึงทำให้มอนสตี้ชาวญี่ปุ่นรู้สึกว่า BABYMONSTER ใส่ใจและเคารพวัฒนธรรมของแต่ละเมืองที่ทำการแสดง และเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนพวกเธอด้วยใจจริงค่ะ
フールをご覧の皆さん、せーの。こんにちは、BABYMONSTER です。
2. พลังการแสดงสดที่เหนือความคาดหมาย ในวงการ K-POP ที่ศิลปินมากมายมีการแสดงอันยอดเยี่ยม BABYMONSTER ก็เป็นหนึ่งในวงที่โดดเด่นด้วยการร้องสดแบบไม่มีแบ็กอัพ ซึ่งช่วยสร้างความตื่นตะลึงให้กับทั้งแฟนเพลงและสื่อญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี แม้จะเป็นวงน้องใหม่ แต่กลับแสดงศักยภาพทางดนตรีได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ อีเวนต์ต่างๆ ที่ไปขึ้นโปรโมท งานแฟนมิต หรือแม้แต่เวทีคอนเสิร์ตในแต่ละเมือง ลูกสาวของพวกเราเนี่ยก็ไม่เคยต้องทำให้อายใคร เพราะว่าไม่เคยลิปซิงค์เลยค่ะ 3. ความใส่ใจที่ทั้ง 7 คนมีต่อแฟนคลับ ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ความจริงใจคือคุณค่าที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ และ BABYMONSTER ก็แสดงออกถึงสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอในทุกการปรากฏตัว นอกจากสมาชิกชาวญี่ปุ่นอย่างอาสะและรุกะที่ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีแล้ว พริตา แคนนี่ อายอน รามิ และโรรา บุคลิกภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนใคร ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เหล่ามอนสตี้ตกหลุมรักพวกเธอ นอกจากนี้เพลงของ BABYMONSTER เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไวรัลในโซเชียลเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถอยู่ในชาร์ตเพลงของเกาหลีได้นานนับเดือน ทั้งที่เป็นวงน้องใหม่ที่เดบิวต์มาได้ไม่นาน และสิ่งที่น่าชื่นชมมากๆอีกอย่างก็คือ คอนเสิร์ตของพวกเธอที่จัดในหลายประเทศ โดยเฉพาะที่ลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา ที่ขายบัตรได้มากกว่าหมื่นใบจนโซเอาท์แม้จะไม่เคยมีการโปรโมทใดๆมาก่อนเลย ผู้ชมในฮอลล์ร่วมกันร้องเพลงดังลั่นไปทั้งคอนเสิร์ต พลังของทั้งมอสตี้และศิลปินสะท้อนถึงกันได้อย่างชัดเจน ส่งผลทำให้การเติบโตของ BABYMONSTER ไม่ได้วัดจากแค่ยอดวิวหรือยอดขาย แต่เป็นพลังจากความตั้งใจ ความพยายาม และความสามารถที่แท้จริง ที่ทำให้แฟนคลับทั่วโลกเห็นคุณค่าในตัวพวกเธอ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของโปรดิวเซอร์ระดับตำนานของ YG อย่างเท็ดดี้โดยตรง แต่ทีมงานรุ่นใหม่ก็สามารถสร้างผลงานที่แข็งแรงและน่าประทับใจได้อย่างมาก แถมยังทำให้วงนี้เป็นที่รู้จักในระดับสากลภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว สมาชิกทั้ง 7 คน คือภาพสะท้อนของศิลปินรุ่นใหม่ที่เติบโตมาจากพื้นฐานของศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด และความตั้งใจที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ด้วยความสามารถและความเคารพที่พวกเธอมอบให้กับทุกเวทีการแสดง มันไม่ใช่เพียงผลงาน แต่มันคือการพิสูจน์ว่า BABYMONSTER ไม่ใช่วงที่แค่น่าจับตามอง แต่คือวงที่น่าจดจำ ในฐานะมอสตี้ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แอดพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าภูมิใจที่ได้รักแล้วก็สนับสนุนวงนี้ เพราะทุกครั้งที่เด็กแสบได้ก้าวไปข้างหน้า มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จของศิลปิน แต่มันคือแรงบันดาลใจให้เรากล้าเติบโตในแบบของเราเหมือนกัน แล้วทุกคนล่ะคะ มีมุมมองหรือความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อีกเช่นเดิม หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย